สวัสดีค่ะ พบกับแบดมินตันวันละนิดกับ Pure Minimal Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตีลูกดาดแบบ forehand ด้านข้างนะคะ ว่าจะตียังไงนะคะ แล้วมีเคล็ดลับอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขา ขาขวาหรือข้างที่ถนัดนะคะ ย่ออย่างนี้ ย่อไว้ก่อน แล้วมือขวานะคะของเราจับไม้ V-shape ให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ แขนซ้ายก็ไว้ด้านหลังเหมือนเดิมเพื่อการทรงตัวนะคะ แล้วเวลาตีให้ตีขนานกับเอวของเรานะคะ ขนานกับเอว อันนี้คือการตีลูกดาดแบบ forehand ด้านข้างนะคะ
อะไรโอ้ยไป
จับ จับ
ตามที่
ไม้ จับไม้ให้แน่นนะคะ แล้วก็ให้ปลายไม้ของเรานะคะ ไว้ด้านหลัง แล้วเวลาตีก็ตีด้านข้างแบบนี้ เห็นไหมคะ
อย่าดึงให้มันขาดไม่ดู
สาธิตนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ
ทำให้ขาด
ตีด้านข้างแบบนี้ ย่อขาแล้วก็ตีด้านข้าง อันนี้คือการตีลูกดาดแบบด้านข้างแบบ forehand นะคะ เวลา เวลาเล่นประเภทจะเป็นประเภทคู่หรือประเภทเดี่ยวก็แล้วแต่นะคะ ถ้าลูกมาอยู่ด้านข้างของสนามนะคะ เราก็จะใช้ลูกดาด forehand ด้านข้างหรือตี forehand ด้านข้างได้อย่างรวดเร็ว ตีดาดกลับไปนะคะ แบบนี้ อันนี้คือการตีวอร์มนะคะ เห็นไหมคะว่าตีเนี่ยจะไม่จะไม่ได้สูงกว่าเอวแบบนี้ไม่ใช่ แต่แล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเกินไป ถ้าต่ำมากเกินไปคือการตีลูกแบบ forehand แบบจากล่างขึ้นบน แต่อันนี้คือลูกดาดแบบ forehand ด้านข้างแบบนี้นะคะ ลูกแบบนี้จะนิยมในการเล่นประเภทคู่นะคะ แล้วตีดาดกลับไปเป็นลูกเร็ว เคล็ดลับนะคะ ใช้นิ้วชี้และข้อศอกแขนของเราเหวี่ยงไปด้านข้าง ขนานกับเอวนะคะ เพิ่มแรงนะคะ ลูกนี้ก็จะถึงหลังนะคะ ให้คู่ต่อสู้นั้นตีกลับมายากลำบากนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ก็คือใช้นิ้วชี้นะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนต่างๆ ทั้งแขนหัวไหล่นะคะ ดันไปข้างหน้าด้านข้างนะคะ ลองฝึกดูนะคะ สักประมาณ สิบ ครั้งต่อหนึ่งยกก็ได้นะคะ วันหนึ่งอาจจะ ห้า ยกก็จะเป็น ห้าสิบ ที ฝึกไปเรื่อยๆ ทุกวันนะคะ แบบนี้ รับรองค่ะว่าตีได้แน่นอน จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กับการตีลูกแบดมินตันเป็นลูกดาดด้านข้างแบบ forehand นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่อง Pure Minimal Channel นะคะ หรือกลับไปติดตามที่ช่อง YouTube Pure Minimal Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายค่ะ และติดตามชมกันนะคะ